สวัสดีครับวันนี้มาพบเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับเราจะนำรถไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับรถที่ผมจะนำไปวันนี้นะครับจะเป็นตัว GLS นะครับเป็นสี่ประตูยกสูงตัวเกียร์ธรรมดานะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวมาตรฐานนะครับเป็นตัวเริ่มต้นของเราเลยนะครับผมสำหรับราคารถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับในตัวสีปกตินะครับถ้าสำหรับสีขาวแบบนี้นะครับราคาจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเรามาดูสเปครถคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าตัว GLS เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เกียร์นะครับเป็นแบบไหนนะครับผมมาครับ สำหรับตัว GLS คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนิดนึง เครื่องนะครับ ก็จะเป็นเครื่องรหัส สี่ เอ็น หนึ่งห้า นะครับก็จะใช้เครื่องตัวเดียวกับ Pajero Sport นะครับของเราจะได้เครื่องตัวนี้เลยตั้งแต่ตัวตัวพัดนะครับตัวเริ่มต้นนะครับจนถึงตัวท็อปสุดนะครับเราไม่แยกสเปคเครื่องนะครับก็คือจัดให้ลูกค้าแบบเต็มๆไปเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเสื้อสูบก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับนี่ ระบายความร้อนได้เร็วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเดินทางไกลนะครับอึดแน่นอนนะครับเทอร์โบ นะครับแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคเกียร์กันสักนิดนึงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับหก speed นี่เราก็ได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเหมือนกันนะครับตัวพัดเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวนะครับ cab นะครับสี่ประตู นะครับก็จะเป็นตัว เกียร์หก speed ทั้งหมดนะครับ สำหรับคันนี้เราก็เปลี่ยนเบาะให้ลูกค้านะครับเป็นเบาะหนังนะครับด้ายดำเย็บตะเข็บแดง นะครับ เพื่อที่จะสะดวกต่อการดูแลรักษานะครับของลูกค้านะครับ มาครับสเปครถคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งกันดีกว่านะครับ สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งคันนี้นะครับเราก็ใส่แบบจัดเต็มนะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับไม่ชอบในส่วนของ roll bar กับราวหลังคานะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าแต่งแบบนี้นั้นจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็ถูกใจหรือเปล่านะครับมาครับ ในส่วนของชุดกันชนด้านหน้านะครับเราก็จะเป็นแบบห่วงแดงนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับผมนะครับ ห่วงแดงตัวนี้นะครับอย่างที่บอกกันนะครับว่าเป็นห่วงที่ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับไม่สามารถใช้ลากได้จริงนะครับผมนะครับเดี๋ยวลูกค้านำไปลากรถนี่จะเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนด้านหน้าครับที่เป็นโครเมียมนะครับที่เป็นสีบอลนะครับเราก็ใส่ในส่วนของตัวครอบนะครับแล้วก็ทำสีให้ลูกค้านะครับเพื่อที่จะให้มันกลืนนะครับกับอุปกรณ์ตกแต่งที่เราใส่ลงไปนะครับ ถามว่าถ้าไม่ทำแบบนี้สวยไหมนะครับ สวยคนละแบบนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันดำแบบนี้นะครับมันก็จะได้ความดุดันนะครับได้ความเข้มนะครับของรถของเรานะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวครอบต่างๆนะครับมันก็จะเป็นสีดำเงานะครับไม่ว่าจะเป็นครอบไฟตัดหมอกครอบไฟหน้านะครับ ชุดกันชนด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวหนังสือไททันสปอร์ตนะครับ เราทำสีตรงนี้ซะนะครับแล้วก็ใส่ตัวครอบเข้าไปนะครับมันก็จะ ตัดดำทั้งคันนะครับด้านหน้ามันก็จะสวยสปอร์ตเข้มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างดีกว่าครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ อุปกรณ์จำเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับสายลุยนะครับซุ้มล้อหกนิ้วนะครับซุ้มล้อตัวนี้ครับจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งแบบมีหมุดแล้วก็ไม่มีหมุดนะครับมีดำด้านดำเงานะครับสามนิ้วก็มีนะครับมีหลายแบบนะครับหลายแนวนะครับเราตอนนี้อุปกรณ์ตกแต่งของไททันนี่ต้องบอกเลยว่า ออกมารองรับนะครับสไตล์การตกแต่งของลูกค้านี่ค่อนข้างเยอะนะครับเลือกได้ครับว่าอยากได้อุปกรณ์แบบไหนนะครับอยากได้แนวนี้นะครับอยากได้ทรงแบบนี้นะครับแจ้งได้เลยนะครับล้อแม็กก็ ยอดฮิตครับเหมือนเดิมครับตัวนี้ก็จะเป็นลายดอกไม้นะครับขอบสิบแปดนะครับมาพร้อมกับยาง Monster นะครับ เอ ที หนึ่ง ขนาดยางก็เท่ากับมาตรฐานนะครับสองหกห้า หกสิบนะครับ อาร์ สิบแปดนะครับแต่ว่า ลายยางตัวนี้มันก็จะให้อารมณ์ อารมณ์ออฟโรดนะครับ ดุดุลุยๆหน่อยนะครับ ครอบกระจกมองข้างนะครับ กันศาสตร์ ครอบมือดึงประตูนะครับแล้วก็เบ้ารองมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าชุดกันทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่ฮะทำสีชายบันไดนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์แอดลีดนะครับ นี่ครับพอเราดูมุมกว้างๆนะครับจะสังเกตได้ว่าคันนี้เราไม่ได้ใส่ในส่วนของ roll bar ทรงสปอร์ตหรือว่า roll bar เหล็กเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเขา ไม่เน้นนะครับก็เลยออกมาเป็นสไตล์การแบบอ่าสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะครับ ผมว่ามันก็ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับแล้วก็สวยนะครับบึกบึน นะครับ บอกเลยว่าไททันนี่แต่งนิดเดียวครับออกมาหล่อเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะฮะสติ๊กเกอร์แอดลีดด้านข้างนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับทำสีกันชนด้านล่างครับ แล้วก็ครอบมือดึงประตูอ่าครอบมือเปิดกระบะหลังนะครับแบบนี้ แค่นี้ครับ ครบเซต นะครับ จัดเต็มของเราก็นี่ฮะประมาณนี้นะครับในส่วนของ roll bar นะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะได้เป็น roll bar เหล็กนะครับแขนสั้นแขนยาวนะครับหรือนะครับฝาครอบกระบะนะครับแบบ pop-up หรือว่าเป็น roller นะครับ มีนะครับตอนนี้มีแล้วนะครับ ราวหลังคาจะมีทั้งแบบตรงรุ่นแล้วก็ไม่ตรงรุ่นนะครับแบบติดตั้งเพื่อความสวยงามกับแบบ ยึดน็อตบนหลังคาเลยโดยเฉพาะนะครับ นะเดี๋ยวเราดูมุมกว้างๆกันสักนิดนึงครับ นี่ครับสวยงามครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไททันนะครับตั้งแต่ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับก็คือตัวมาตรตัวเริ่มต้นเลยครับราคา เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับถึงตัว ล้านกว่านะครับ หน้าตานะครับด้านหน้าจะ แต่งออกมาได้เหมือนกันเลยนะครับด้านข้างเหมือนกันเลยนะครับสามารถทำได้หมดนะครับแตกต่างกันที่รายละเอียดปลีกย่อยด้านในในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งลงไปนะครับเช่นกล้องนะครับระบบความปลอดภัยหรือว่า ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่จะแยกรุ่นเป็นรุ่นย่อยๆๆออกไปอีกนะครับแต่ตัวทุกตัวของไททันเนี่ยรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยเหมือนกันเลยแต่งออกมาได้เหมือนกันเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับไททันคันนี้ครับ นะฮะ ยังไงผมก็ต้องขอฝากนะครับช่องมิตซูมหาชนด้วยนะครับแล้วก็ ลูกค้าท่านใดครับที่ต้องการจะใช้รถนะครับออกรถนะครับ ไม่กล้า inbox เข้ามาหรือว่าไม่กล้าโทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามาได้เลยครับผมเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสอบถามแคมเปญนะครับอ สอบถามอุปกรณ์การตกแต่งนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับหรือโทรมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปสุรินทร์นะครับสวัสดีครับ